สวัสดีครับ มาพบกันในคลิปแนวทางฮานอยปกตินะครับ ประจำวันพฤหัสที่ 16 มีนาคมนะครับ ก็สำหรับฮานอยปกติเมื่อวานนี้ 3 ฮานอยเน้นกันเดสมอเร่ครับต้องขออภัย หลังจาก เดินมาอย่างน้อยแต่ละวันมาอย่างน้อยต้องมา 1 ฮานอยคือ 2 ฮานอยครับเมื่อวานนี้ไม่มาเลยสักฮานอยครับเมื่อวานฮานอยปกติออก 72458 72458 นะครับ หน้าเบิ้ลครับหน้าเบิ้ลเพราะ แทบจะเบิ้ลรอบเว้นรอบของเขาเนี่ย ใครเล่นเบิ้ลจัดเบิ้ลนะผมว่าหน้ามีหน้ามาครับเบิ้ลชอบเบิ้ลวันนี้ชอบเบิ้ลครับ ถ้าเบิ้ลจะเน้นไปที่ 11ผมว่า 11 กับ 99 เลย นะครับแต่ทุกครั้งที่เล่นเบิ้ลควรเล่นเบิ้ลทุกหางครับนะและติดตองไปด้วย เน้นไปที่ 11 99 77 นะครับเนาะสำหรับคนชอบเล่นเบิ้ลนะครับส่วนตัวผมใครชอบรูดก็ 1 ครับ 15 18 19 05 09 59 นะครับ มา9เข้าไปครับอยากจาก3ตัวตรงก็เอา9ไปมาเล่น3กลับ6กลับนะครับเนาะก็ได้แนวนี้นะครับได้แนวนี้ เบิ้ล1199 เบิ้ล1199นะครับต่อมาเลยครับ